สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของฝรั่งเศสนั้นได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางด้านสำนักข่าว BBC ซึ่งมีกำหนดจะออกอากาศเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 โดยกล่าวว่าฝรั่งเศสนั้นอนุญาตให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธนำวิถีพิสัยไกลสกัง EG ที่ฝรั่งเศสส่งให้โจมตีเข้าไปในดินแดนของรัสเซียได้ภายใต้เหตุผลด้านการป้องกันตัวเองพร้อมย้ำว่าฝรั่งเศสจะไม่ขีดเส้นแดงเรื่องการให้การช่วยเหลือแก่ยูเครนซึ่งหมายความว่าฝรั่งเศสจะช่วยยูเครนโดยไม่มีขีดจำกัดนะครับฝรั่งเศสได้มีการจัดส่งขีปนาวุธสกัง EG ให้กับยูเครนโดยไม่เปิดเผยจำนวนก่อนหน้านี้ซึ่งตอนนั้นไฟเขียวให้โจมตีเฉพาะดินแดนที่เคยเป็นของยูเครนแต่ถูกรัสเซียยึดไปรวมทั้งไครเมียและสี่แคว้นที่เพิ่งรวมเข้ากับรัสเซียในปี 2565 การให้สัมภาษณ์ของทางด้านบาโรซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ฝรั่งเศสยืนยันให้ไฟเขียวยูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลโจมตีดินแดนของรัสเซียและเป็นการพูดหลังจากที่ยูเครนออกมายืนยันว่าอังกฤษเองก็อนุญาตให้ยูเครนนั้นใช้ขีปนาวุธสตอร์มชาโดโจมตีแผ่นดินของรัสเซียและหลังจากที่ทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐก็ได้อนุญาตให้ยูเครนยิงขีปนาวุธแอคแท็กซินโจมตีรัสเซียเช่นเดียวกัน เมื่อเดือนพฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงเคยพูดว่าฝรั่งเศสกำลังพิจารณาอนุมัติให้ยูเครนใช้สกัง EG ยิงลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียดีหรือไม่โดยสกัง EG มีระยะยิงราว 550 กิโลเมตรสัปดาห์ที่ผ่านมายูเครนได้มีการยิงขีปนาวุธแอคแท็กซินของสหรัฐ 6 ลูกโจมตีแคว้นเบรียนของรัสเซียและโดนรัสเซียสกัดได้ 5 ลูกจากนั้นยูเครนได้ยิงขีปนาวุธสตอร์มชาโดถล่มแคว้นครูดแต่ถูกรัสเซียสกัดกั้นได้เช่นเดียวกันก่อนที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้ตอบโต้ด้วยการยิงขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกพิสัยกลางชนิดใหม่ที่เรียกกันว่าโอเรสดิกโจมตีแคว้นดนิโปรของยูเครนซึ่งปูตินเองเตือนด้วยว่าหากยูเครนยังเดินหน้าใช้ขีปนาวุธของชาติตะวันตกโจมตีดินแดนของรัสเซียอีกรัสเซียจะตอบโต้อีกพร้อมทั้งสั่งเร่งผลิตโอเรสดิกครั้งใหญ่เพื่อเตรียมเอาคืนความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะตอนนี้ชาติตะวันตกหลายชาติที่ได้มีการช่วยเหลือยูเครนในการใช้ขีปนาวุธโจมตีรัสเซียนั้นได้อนุญาตให้ใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียซึ่งก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเองก็บอกว่าชาติตะวันตกนั้นกำลังยกระดับและทางด้านรัสเซียเองก็พร้อมในการที่จะตอบโต้ชาติตะวันตกเหล่านั้นเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะเป้าหมายทางทหารในอนาคตนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันครับ